นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเผยผลผลิตอ้อยเข้าหีบประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศรวมระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วันมีปริมาณอ้อยเข้าหีบทั่วประเทศที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตันโดยปีนี้มีปริมาณผลผลิตอ้อยรวมเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านตันแยกเป็นอ้อยสด หกสิบหกจุดเก้าห้า ล้านตันและอ้อยไฟไหม้ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ล้านตันสาเหตุมาจากปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นผนวกกับราคาน้ำตาลโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนายเอกพัฒน์ วงสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกล่าวเพิ่มเติมว่าปริมาณตัวเลขอ้อยไฟไหม้ในฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้คือปริมาณอ้อยไฟไหม้เข้าหีบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยทั้งหมดซึ่งสาเหตุหลักมาจากฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้อ้อยล้มเป็นจำนวนมากเป็นอุปสรรคในการตัดอ้อยสดทางสอนจึงได้วางแนวทางบริหารจัดการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ให้เข้มข้นยิ่งขึ้นอาทิเช่น หนึ่ง จัดหาเครื่องสางใบอ้อยมาให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยยืมเพื่อสางใบอ้อย สอง ส่งเสริมการรับซื้อใบอ้อยเพื่อเพิ่มรายได้และลดการเผาใบอ้อย สาม การขอรับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสดและ สี่ การสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยกู้เพื่อซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรซึ่งรัฐบาลได้กำหนดนโยบายชัดเจนที่จะไม่ส่งเสริมอ้อยไฟไหม้ประกอบกับโรงงานน้ำตาลทรายเองได้เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดมากขึ้นคาดว่าฤดูการผลิตปีหน้าปริมาณอ้อยสดจะมีทิศทางเพิ่มขึ้นต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลทำให้ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยสูงขึ้นทั้งนี้ในส่วนของการช่วยเหลือต้นทุนการตัดอ้อยสดอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอครม.พิจารณาต่อไปโดยการช่วยเหลือต้นทุนการตัดอ้อยสดนั้นนอกจากจะเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วยังทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยหันมาตัดอ้อยสดส่งโรงงานมากขึ้นมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น